ขอโทษค่ะเมื่อกี้พักเบรก ข่อยเผ็ดข่อยฮ้อนขี้มูกแตก อัดต่อให้มันเป็นคลิปเดียวเนาะ สำหรับผู้มักเบิ่งกินข้าวก็ได้ อัดให้มันเป็นคลิปเดียวนะจ้า อย่าสูนนะจ้า <laughs> ผักบุ้ง พี่น้อง อ่อนซ้อนหลาย เวลาเคี่ยวเนี่ยมันตับวัวตับควายเลยค่ะ เห็ดไข่ยวน เห็ดปวก เห็ดปวกสวีเดน ได้ดอกเดียว เข้าปากก็ได้อีแม่ ของเพิ่งมาถึงเจ้าค่ะ ผู้ใดอยากได้กูต้า วิตามินซีกูต้า สั่งกับตัวแทนได้เด้อข่อยขายให้หนึ่งแถมหนึ่ง ขายให้หนึ่งแถมหนึ่งผู้ใดเห็นคลิปนี้ หนึ่งแถมหนึ่งเอาไปเลยค่ะ สอบถามกับตัวแทนได้ ตอบคำถามแม่ยายอันหนึงก่อนเด้อพี่น้องป้าป้านานาอย่าเพิ่งรำคาญเด้อ ว่าสิบ่เอ่ยชื่อดอก เพิ่นถามว่า อันแม่ยายณี ข่อยติดตามเจ้ามาโดนแล้ว อันหุ่นเจ้าก็ดี ผิวเจ้าก็ดี แต่เป็นหยัง อันจมูกเจ้าน่ะ คือสั่นๆ แท้ เจ้าอยู่เมืองไทยก็มีหมอเยอะแยะ คือบ่มาเฮ็ดใหม่ คือบ่มาเฮ็ด ข่อยติดตามเจ้ามาโดนแล้ว หุ่นเจ้าก็ดี ผิวเจ้าก็ดีขึ้น แต่เป็นหยังดังเจ้าน่ะ มันคือสั่นแท้ ซานดังเจ้าคือสั่นแท้ เจ้าคือบ่ไปเฮ็ดใหม่ เด้อ ข่อยสิบอกให้เด้อ ถ้าติดตามข่อยอีหลี เวลาไลฟ์สดนะ ฟังข่อยเว้า ถ้าตัวเองบอกว่าติดตามข่อยอีหลี ฟังเวลาข่อยไลฟ์สดนะ ข่อยเว้า ข่อยเว้าจนหล่อน ข่อยบ่ได้บอกว่าข่อยหุ่นดีเด้อ บ่ต้องมาชมข่อยว่าข่อยหุ่นดี บวกกับอีกอย่างหนึ่งนะ จมูกข่อยน่ะ ข่อยเป็นคนดังแมบ ดังแมบแล้ว กระดูกของคนเนี่ยมันมีสั้นมียาว เวลาเสริมจมูกเนี่ย อย่าดันทุรังจมูกเจ้าของ ให้ความรู้ไปนำ จมูกคุณ โค้งจมูกคุณมันสั้น หมอเพิ่นก็จะแนะนำอย่าเฮ็ดยาว อนาคตข้างหน้า มันสิเป็นจังซั่นจังซี่ ฮะ คือจังหีเจ้าล่ะ หีเจ้าน้อย ขอโทษเด้อค่ะ คนถามนะ หีเจ้าน้อยเห็นบ่ เออ ข่อยกับเจ้าหีคนละส่วนกัน คนละไซส์ เวลาเจ้าไปเสริม หมอก็จะบอก อีนี่หีน้อย เสริมออกมาก็จะได้น้อย ไม่เยอะนะ อีนี่หียาว เสริมออกมาหน่อยหีจะสวย อันเดียวกัน อย่าปึกหลายถามคน ตั้งคำถามบางที ใส่สมองคิดเองเป็นบ้าง เวลาข่อยไลฟ์สดว่าติดตามข่อยนะ ฟังข่อยไลฟ์สด อยากไปทำใหม่เหมือนน้องนิวเคลียร์ ก็บอกอยู่ ให้โควิดหาย สิไปเฮ็ดจมูกใหม่ สิเอากระดูกดากใส่มัน ผู้ถามนะก็ต้องคิดเองเป็นว่า แม่ยายณีลาวเป็นคนมักสวยมักงาม จั่งใดก็ต้องอยากเฮ็ดอยู่แล้ว มันมีเด้พี่น้อง ตั้งคำถามแบบดีกับตั้งคำถามแบบแซะ มันมีเด้พี่น้อง ตั้งไม่แบบแซะ ข้อยก็จะตอบแบบสไตล์ข้อยเด้อ รับได้ก็ได้ รับบ่ได้ก็แล้วแต่ เฮามากินข้าวกินผักให้เบิ่ง ก็มาท้วงฮูดอกฮูดัง ดังเขาสิแมบสิงานบ่งามก็เรื่องของเขาเปียง ยุ่งมายากอีหยังกับเขากระดอกกระเดี้ย อยู่สวีเดนบ่มีผู้ใดเข้าไปเฮ็ดดังอยู่สวีเดนดอก เฮ็ดมันก็บ่ถูกใจคนไทยแห่เฮ็ดดังอยู่เมืองไทยพุ่นคนไทยอยู่เมืองนอก แล้วก็คลินิกอยู่เมืองนอกเนี่ยคลินิกเฮ็ดจมูกเนี่ยมันบ่ให้มีดอกฝรั่งเขาบ่เสริมดังกัน โอเคนะคือเจ้าผู้ชายน่ะหำใหญ่ เวลามึงไปทำหำหมอก็จะบอกเออไซส์หำมึงมันเล็กเวลาทำออกมามันก็จะไม่ได้ดั่งใจมึงนะ ติดตามไม่ยินดีติดตาม หูจักเรื่องราวแล้วเหมือด เฮาบ่รู้ซ้ำ เบิ่งแต่ยามกินข้าวบัดชีวิตจริงเฮาบ่เบิ่ง สลอสเลสกจอแกแจมาคอมเมนต์แบบโง่ๆข้อยก็ตอบแบบกวนตีน ไปเลย ข่อยบ่เป็นคนหุ่นดีนะจ้าข่อยเป็นคนหุ่นดีเพียงแต่ว่า ข่อยบ่อยากอ้วนกว่านี้แค่นั้นจบ ผู้ใดหุ่นดีเพิ่นจ้อยเพิ่นกับผู้งามของเพิ่น สำหรับแม่ยายนี่บ่แม่นคนหุ่นดีจ้าถ้าหุ่นดีนี่ไปเป็นนางแบบแล้ว แต่คนที่เพิ่น หุ่นดี160ขึ้นน่ะน้ำหนักเพิ่นลดลงน่ะเพิ่นก็หุ่นดีเพิ่นก็ผู้งาม บ้านปุ๋ยเข้าปาก ฝนตกเด้อพี่น้อง เผ็ด เผ็ดทั้งวัน โอ้พอละข้าวเหนียว ยังกินยังแซ่บ โอ้ยนะ มันก็เราไปเสริมนมนั่นแหละ เอาให้เป็นความรู้ไปสิได้เศร้าปึก คนไปเสริมนมนะ ตัวเองเบ้านม เงานมตัวเองอะฐานนมตัวเองมันเล็กถ้าจะเอาใหญ่เสริมออกมามันก็ไม่สวยอย่าเถียงหมอ มันต้องเอาพอดีของตัวเอง แต่ทานคนที่ฐานนมกว้างเขาเสริมนมใหญ่เขาจะสวย เข้าใจนะ เขาไปอยากเอิ้นชื่อลาว ข้อยสิเอิ้นชื่อลาวไลฟ์สด เป็นคนรูปดั้ง ดั้งแหมบ รูปดั้งแหมบแล้วเนื้อจมูกน่ะ เนื้อจมูกของเราตรงเนี้ยมันไม่เยอะ หมอบอกเวลาเสริมน่ะ มันต้องขย่อนตรงนี้ลงมา เราต้องใช้กระดูกหู ตอนที่ทำน่ะ ใส่กระดูกหู บัดนี้รอบนี้มันติดโควิด 2 ปี อยากไปเฮ็ดใหม่ อยากไปแก้ใหม่ ก็เลยรอให้โควิดซาซะก่อน จะไปทำใหม่ให้สวย สิเอากระดูกดากเจ้าของใส่ เอางามๆ แก้ดีๆ ไม่ต้องห่วงจมูกข่อยเด้อบัดทีนี้ พากินข้าวก็มาตินั่นตินี่ คนไทยมักติเลยบ่เจริญ กลุ่มคนมักติ กลุ่มคนมักติ จิตใต้สำนึกมันก็เลยบ่เจริญ คำพูดคำจาคนนี่หยาบเนี่ย ไม่สู้จิตใจคน จิตใจคนหยาบนี่สุดยอด คำเว้าปกติธรรมดา แต่ถ้าใจหยาบ โอ้ คลิปนี้ก็อร่อยอร่อยนะคะ บวกมันต้องเว้าพี่น้อง ห่างเที่ยก็ได้ ถ้าบ่เว้าในจังซี้ ผู้ลางคนก็เซินขึ้นกับข่อย ข่อยก็อยากเว้าในคลิปกินไปนำ แล้วแต่เด้อ ป้าปรารถนาจ้า มื้ออื่นถ้าหนูได้ไปเก็บเห็ด เดี๋ยวถ่ายทอดสดให้เบิ่งอีกเด้อ สิฟ้าวเข้าป่าแล้วก็สิบ่ไปอีก คลิปนี้หนูฝากกินผักบุ้งเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ อุ้ย